สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตุงตาข่ายนะอยู่ผมจารย์แปนตุงตาข่ายเช่นเคยครับวันนี้วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ครับยังไงก็ตามก่อนไปคุยเรื่องฟุตบอลนะฝากติดตามกันด้วยสำหรับทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับเข้าไปพูดคุยกันครับแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มารับสิ่งดีๆด้วยกันนะที่ทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะครับผมอ่ะมาดูฟุตบอลกันบ้างนะครับอ่ะฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับมีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจออิปสวิชนะครับเวลา 2:30 นะครับฟอเรสต์ครับ5หลังสุดครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับอิปสวิชครับ5นัดหลังสุดชนะนัดเดียวแล้ว5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยชนะไปถึง3นัดนับเสมอนัดหนึ่งแล้วก็เป็นอิปสวิชชนะนัดหนึ่งนะครับฟอเรสต์ค่อนข้างข่มเยอะนะครับข่มเยอะเลยนะครับน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะกันใช้คำนี้อ่ะมองทางเจ้าบ้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอ่ะมาดูอีกคู่นึงครับเป็นทางกัลโช่เซเรียอาครับยูเวนตุสครับเจอเวโรนาครับ5นัดสุดของยูเว่นะครับก็ชนะรวดมา4นัดแล้วก็แพ้ไปนู่นนัดหนึ่งนะครับนะครับแพ้นี่แพ้ไอ้นาโปลีแข่ง26นัดชนะ12เสมอ13แล้วแพ้1นัดนะครับมี49คะแนนตอนนี้ส่วนเวโรนาครับก็ทีมไม่ได้ลุ้นอะไรเยอะครับแต่ไปวันๆนะครับแข่ง26นัดนะครับชนะ8เสมอ2แล้วแพ้ถึง16 5นัดสุดของเวโรนาครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับอ่ะมองไปทางยูเว่ได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะน่าจะยิงเกิน1ประตูขึ้นไปสำหรับค่ำคืนนี้ครับอ่ะเอามาคู่อีกคู่หนึ่งครับเป็นลาลิก้าสเปนครับคู่ตกค้างวันจันทร์กันนะฮะบียาริวครับเตะกับทางเอสปันยอลตอนตี 3นะครับบียาริวครับอยู่อันดับ6นะครับแข่ง25นัดชนะ12เสมอ8แพ้5นะครับ5นัดสุดบียาริวไม่แพ้ใครเลยครับชนะ3เสมอ2นะครับใช้ได้เลยครับเอสปันยอลครับอยู่ข้างๆตารางนะครับ15ครับแข่ง25นัดชนะ7เสมอ6แพ้12นะครับ5นัดสุดชนะ2นัดเสมอ2นัดและแพ้1นัดนะครับก็ประคองตัวได้อยู่ประมาณนึงละกันนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันครับบียาริวชนะ4นัดรวดนะครับแล้วก็เสมอตอนนู้นนัดหนึ่งนะครับบียาริวค่อนข้างข่มกว่าเยอะมันจะมาแพ้มันเสมออะไรวันนี้ก็คงไม่ใช่เหมือนกันนะครับเวลานี้ต้องเป็นทางบียาริวฮะที่จะดูดีกว่ามองทางเจ้าบ้านเช่นกันครับนะฮะก็น่าจะเก็บใช้ได้มองทางบียาริวเจ้าบ้านอ่ะนี่เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลถ้าอยากรู้ว่าดีๆก็ไปกดติดตามทางเข้าบ้านอาจารย์แปรนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ